มที่ราคาต่ำถูกไหมคะทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจอะค่ะโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะทีนี้โครงสร้างทางเศรษฐกิจของเรากับญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะก็คือเขาเนี่ยตอนนี้พัฒนาไปเป็นประเทศ เขาเรียกอะไรหลังอุตสาหกรรมแล้วด้วยซ้ำอะนะคะของเราเนี่ยยังเป็นประเทศยังไม่ถึงอุตสาหกรรมด้วยซ้ำอะค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าโครงสร้างเนี่ยมันห่างกันขนาดนี้นะคะ อันนั้นคือเป็นคำถามว่าเราจะพัฒนาไปอย่างไรอะค่ะ ถึงจะไปทันเขาในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะคะ คือถามว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วมันจะทำให้ปัญหาการนำเข้าหมายถึงปัญหาดุลการค้ามันคลี่คลายไหมใช่และมันจะเป็นการแก้ปัญหาที่รากฐานเพราะตอนนี้เนี่ยต่อให้เราพยายามส่งสินค้าเข้าไปเท่าไหร่ก็ตามตราบใดที่ระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจโครงสร้างทางเศรษฐกิจเรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไปคือไล่ไปทันนะมันยังไม่ทันนะคะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดที่สำคัญจึงไม่ใช่แค่การเพิ่มมูลค่าการส่งออกเท่ากับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราที่นี่ถามว่าแล้วตรงนี้ เจ เทปป้า ไปอยู่ตรงไหน เจ เทปป้า คือการเพิ่มโอกาสของการส่งออกของเราอะค่ะนะคะแต่ในเวลาเดียวกันการเพิ่มโอกาสส่งออกอย่างที่บอกเมื่อสักครู่มันไม่ได้ประกันว่าเราขายได้ในขณะเดียวกันการเพิ่มโอกาสส่งออกเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรฮะ เครื่องมือเดียวที่จะทำให้เราพัฒนาทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้ด้วยนะคะมันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราได้รายได้เพิ่มขึ้นและหมายความว่าเมื่อได้รายได้แล้วเนี่ยรายได้นั้นถูกนำกลับไปพัฒนาประเทศเพื่อสร้างให้ให้เขาเรียกนะคะปรับการพัฒนาทางเศรษฐกิจเราให้สูงขึ้นตรงนั้นต่างหากที่สำคัญนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ตอบคำถามหรือเปล่านะคะขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
เติมจากเขาถามนะ คือ มันยังไงก็ประเทศไทยมันก็ ก็เสียดุลการค้าญี่ปุ่นต่อเวลา เพราะเหตุใดครับ เพราะ คิดง่ายๆนะ ญี่ปุ่น ส่งรถเข้ามาขายประเทศไทยคันหนึ่งนะ ประเทศไทยจะต้องขายข้าวกี่เกวียน ถึงจะได้ จะได้รถคันหนึ่ง แล้วส่วนมากจะเป็น สินค้าเกษตร ก็ส่งไปกล้วยหอม ขี่ตันถึงจะได้รถคันหนึ่ง มันเสียเปรียบไม่ว่าอยู่แล้วครับ คือขอให้ญี่ปุ่นอย่าเอาขยะพิษเข้าประเทศไทย แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เข้ามังคุดไปขายประเทศญี่ปุ่นฮะ มีความเป็นไปได้เพียงไรฮะ
มังคุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ส่งเข้าไปในญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ที่ ฮะ ฮะนี่เป็นเพียงตัวอย่างแต่หมายความว่าในความเป็นจริงนั้นรวมผลไม้ชนิดอื่นด้วยเป็นไปได้แค่ไหนครับ
เอ่อคือมังคุดตอนนี้เข้าไปอยู่แล้วอะค่ะ เท่าเท่าที่เราทราบเข้าไปอยู่แล้วแต่จะนำเข้าไปได้จริงหรือไม่เนี่ยเอ่อก็ก็คือถ้ามีบริษัทที่นำเข้าติดต่อกับเกษตรกรไทยหรือมีบริษัทผู้นำเข้าติดต่อกับผู้ส่งออกไทยก็สามารถนำเข้าไปได้อะค่ะนะคะซึ่งตรงนั้นมันเป็นขั้นตอนทางการตลาดภายในอะค่ะแต่ถามว่าในกรณีว่าเอ่อเขาเรียกนะพรมแดนในในเชิงภาษีเปิดไหมเนี่ยมันเปิดอยู่แล้วนี่นะคะคือถ้าความเป็นจริงคือขายอยู่แล้วอะค่ะมังคุดขายอยู่ในญี่ปุ่นแล้วอะค่ะเพียงแต่มันแพงตอนนี้เท่านั้นเองอะค่ะ
ขอบพระคุณครับ คือมีอีกประเด็นหนึ่งว่า เกี่ยว non tariff barrier ตรงนี้ฮะว่าเขามีกฎหมายเกี่ยวกับการนำ พืชผักเข้าประเทศนะฮะเป็นต้นว่าข้อจำกัดเกี่ยวทางแมลงอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
แมลงเชื้อเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้ฮะซึ่งค่อนข้างจะเข้มงวดมาก ก็ต้องผ่านทางนั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจะมีกฎหมายที่ควบคุมอะค่ะ เรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรคะมาตรฐานคุณภาพสินค้านะคะ คือพืชเขาเรียกฮะญี่ปุ่นจะมีกฎหมาย เกือบสิบฉบับอะค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง food safety แล้วก็เขาเรียกความปลอดภัยของอาหารและสุขอนามัยของอาหารและ พืชอะไรที่นำเข้าไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าสินค้าแต่ละตัวที่นำเข้าไปเนี่ยเเมื่อไปถึงตัวกฎหมายตัวนั้นแล้ว คือได้มาตรฐานตามกฎหมายนั้นหรือไม่ด้วยนะคะ อันนั้นใช่ค่ะ ทีนี้กฎหมายเหล่านั้นเนี่ยมองได้สองแง่มุมในแง่ที่ว่าในด้านหนึ่งถ้ากฎหมายเข้มงวดเกินไปนะคะหมายถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าเนี่ยเข้มงวดเกินไปเรื่องคุณภาพสินค้าเข้มงวดเกินไปจะกลายเป็นข้อเขาเรียกอะไรคะอุปสรรคทางการค้าเป็นการปกป้องตลาดเป็น protectionism แบบหนึ่งคือทำให้สินค้าเราเข้าตลาดยากแต่ในทางกลับกันเนี่ยญี่ปุ่นถกเถียงในเรื่องนี้ว่าเพราะเขาต้องการปกป้องผู้บริโภคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยเวลาที่เราคุยกันในเรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตรและอาหารเนี่ยมันเลยเป็นเป็นประเด็นที่ คือเส้นแบ่งระหว่างจุดที่จะบอกว่าแค่ไหนที่ non-tariff